สวัสดีพี่น้องปะปายสุขุสุขคนพอกันในกับรายการอีสานพาสุขฮ้อนฮอนมื้อนี้สิมากินของทะเลนะครับมื้อนี้สั่งมาจากเพจนะครับผม เจเนมังกรแว่นนะครับมังกรแว่นก็สิแบบทรงกงกุ้งมังกรทั่วทั่วประเทศทั่วไทยผู้ใดสั่งกุ้งมังกรแบบเกรดซาซิมินะครับแล้วก็ซิมิหอยนางรมนะครับตัวบักใหญ่นึงพี่น้องบ่ อ่ะ แล้วก็ซิมีกั้งกระดานนะครับ ปลาหมึกคือเก่านะครับแต่ว่ามื้อนี้ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะชิมอันนี้ก่อนนะครับ มันตัวใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย คือสดๆเลยได้เนี่ย น้ำจิ้มของเรานะครับห้าลงไปดูดิ อืม เห็นป่ะเนี่ย อืม กินเลย อืม แซ่บ อืม เป็นหอยนางรมที่หวานแห้ง คือกินแล้วค่อยแข็งพี่น้อง ตัวใหญ่กับค่อยแข็งไงพี่น้อง ตัวน้อยกับค่อยน้อย นี่ คือแบบ โอ้โหสุดยอดเลย บ่เหม็นบ่แหล่บ่ข้าว อือหือ อืมเดี๋ยวเราจะมากิน กุ้งมังกรนะครับ อันนี้คืออันสดๆ อืม เนื้อเขาจะใส อืม กุ้งมังกรนะครับ อือ โอ้ นี่คือเกรดพรีเมียมแบบ ซาซิมิ แบบเห็นไหม เนื้อสิใสเลย อืม อือ เออเออ แซ่บ อันนี้เสือเครื่องหมู หรือหอม ย่างนะครับเอาไปย่างเรียบร้อย อืม ของทะเลสดๆใหม่ๆเบิ่งเฮียไปแจกกินล่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวให้ผมชิม กั้งกระดานนะครับอันนี้คือ หนึ่งมาแล้วว่า ไปจะสูตัวกั้ง บางร้านเขาจะกะสิย่างเอาเนี่ย อือ เนี่ย กุ้งกระดานนะครับ เพจนี้กับความสดที่กันพี่น้องครับผม เจนีมังกรแวนนะฮะ อือ แซ่บ แต่ว่าอันนี้อร่อยจริงๆเลยเนี่ย คือเนื้อเราจะใส่แบบ ซาซิมิเลยวันต่อไป เนี่ย เนี่ยใส่แบบโอ้โห อื้อ หือ หวาน หวานหนึบ อืม เพราะว่าบางตลาดนี่เน่าครับเป็นหัวเขียวเคยเคยไปซื้ออยู่ อันนี้บ่เขียวครับ อันนี้แซ่บ ตัวติดใจคือหอยนางรมนี่โคตรแซ่บเลย เนี่ย นี่เบิ่งใกล้ๆเนี่ย หอยนางรมตัวบักใหญ่นึงว่าอันนี้คือหูโซวอเนาะ แสดงว่าผ่านการใช้งานแล้ว อื้อหือ คือหอยนางรมละลายในปาก เฮ้อมันมาแทงตาเรา อือหือ เนื้อกุ้งมังกรก็จะมีตรงตัวแล้วก็หัวนิดหน่อยนะครับ เนี่ย หวานแห้ง เนี่ย อันนี้คือดิบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกินสุกให้ดู อืม เอาคุณโทษออกไปถ่ายกัน เนี่ย อันนี้คือสุกครับ อืม ดู ใครเล่ากินได้ปะนอ อ๋อ มันจะเป็นแผงเนาะ ก็สิได้อยู่ละอืม เอ้ย อันนี้ขึ้นไปอันหนึ่งนะครับ หนึ่งโดนอยู่ อือหือ อืม สุดยอด เด้งๆเลย เนี่ย อือแซ่บ เนื้อเด้ง อือ มีความหวาน เนี่ย กั้งครับกั้ง อือหือ อือหือ ซ้ำมือละ เดี๋ยวอัน เพจติดต่อเดี๋ยวจะแท็กไปละเพื่ออยากซื้อกะ สั่งได้เลย อือหือ เยี่ยมอืม เรื่องกินข้าวปุ้น